อยู่ฮ้านเผอพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีตอนเที่ยงแล้วกันเบิดซุผู้ซุคน วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเก่า เวลาเดิม สั่งแล้วนะ ทำไมไม่สั่ง แม่ค้าเอา กินเพอ
กินเผลอเนาะ
บุกอันบุกครัวแม่ค้ากัน <laughs> เพิ่นเอาวุ้นเส้น เฮาเอา มันมีเส้นหยังแหน่
มีเส้นร้อนมีเฝอมีข้าวเป๊ะ
เส้นร้อน
แล้วก็มีเส้นหมี่
หมี่ เฮาเอาเส้นหมี่ก็ได้
อืม
โดย เอาเส้นหมี่ มีมีขาวหรือว่ามาม่า
อืม
มาม่านี้
มีขาวก็ได้มาม่าก็ได้
เอาหมี่ขาวเด้อ
อืม
เอาน้ำใส
น้ำใส่บนอันตกเนาะ
บ่ ป๊าดหม้อล่ะ เป็นตาแซ
หมอพด่
บ มากินหลายเทื่อแล้วล่ะ
เสร็จแล้ว
มีแต่เจอพ่อค้า
อ๋อเคยมาอยู่บ่
สองเทื่อแล้ว
บ่
<laughs>
สองเจ๊สองเจ๊
สองเทื่อแล้วนี่เทื่อที่สาม
เออญาติญาติแบบพี่เคยมาอยู่เถอะ
เคยมาแล้ว มีแต่พ่อค้า
อืม
บ่เคยเจอแม่ค้าจักเทื่อ <laughs>
หาหากระเจียวไหมคะตัวจริงวันนี้เนาะ
เออ
มาสองเธอเลยค่ะ
อัน เส้นหมี่นั่นพิเศษเครื่องเด้อของเรา
เออ
เอาพิเศษเครื่อง
ไปเจอไหมคะตัวจริงวันนี้
ไปก็กินเพลินนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งอันนี้มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นนั่นท้วงมาอันเตาถ่าน <laughs> ถ้าถ้าแม่ค้าอันเตะสะดุดอันโดนทะโดนพื้นนี่สิบ่ได้กินว่าซั่นนะ
เออเหรอ
<laughs>
กะกะระวังเอาวะละเออเฮาเฮาเฮาฮู้ว่าเดินพื้นเฮาสิเลี้ยวไปเฮาก็ต้องระวังบัดเวลาเฮาเดินนะนะ
ก็ระวังเอาว่าซั่น <laughs> เออ
เฮาก็ระวังเอาบัดเวลาเดินไปเดินมากะ
เออ เนาะ <coughs> เพราะว่าเมื่อก่อนอั่นเมื่อเมื่อก่อนเรามาถ่ายคลิป
เออ
มาช่วงอันจังหวะพ่อค้าเพิ่นอยู่ เอฟ ซี ก็เลยอั่นย้านอันแม่ค้าพ่อค้าเตะโดนพื้นล้มว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็บ่เตะดอกเนาะเพิ่นก็เห็นอยู่
ก็บ่เจ๊แล้วก็ระวังเอาเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดเลนส์วายพี่น้องมันจะได้เห็นชัดๆ ครัว ครัวฮ้านเผอก็จะประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตเพิ่นถ่ายซะก่อน นี่ ไป
มีให้เกี่ยวข้าวเลย
เกี่ยวอยู่ได
เอารถดูดเอาบ่
แม่นรถดูดแม่นะท้องตะเกียวเอานะเธอไม่ก็รถดูด
วันนี้ก็ไม่มีอะไรกินมีแต่ขนมปัง ขนมประมาณนี้นะพี่น้อง จะเอายัง เอาอะไร
ขนาดเส้นมีน้ำใสเนาะ
เอา
คือหัวฟูแท้จะเอาน้ำใสน้ำกรด
น้ำใส
น้ำใสเบิดเนาะ ไป เข้าไปบุกแม่ค้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ เข้าไปบุกแม่ค้า หลายหลายๆคนก็อยากเห็น เดี๋ยวถ้า เอฟ ซี มาเที่ยวสิพามากิน
พามาเด้อ
<laughs> ถ้วยเท่าใดแม่ค้า
อันเป็นเผื่อเป็นล้อเป็นอันนี้นี่แหละ สาพันเป็นมีมีแหละบ่แพงสิบปลาย
สาวพัน เออ สาวพัน สาวพันกะ
<laughs> ขายบ้านเฮาก็บ่แพงแล้วนี่
ตกอยู่ สาวพันเท่าใดวะน่ะ สี่สิบบาทเนาะ เออ ประมาณนั้น สามสิบห้าหรือสี่สิบบาท ประมาณนั้น
เงินสูงแล้วเลยไปจังไหล
<laughs> สามสิบห้า
เงินสูงแล้วเลยไปจังคนไหล
สามสิบห้าบาทถึงสี่สิบเนาะ เพราะเงินกีบมันก็ช่วงนี้มันก็
ประมาณนั้นแหละแต่คนก็สี่สิบห้าบาทห้าสิบบาท
เพราะว่าร้อยหนึ่งก็หก หกสิบสี่พันเนาะ ก็จะประมาณนั้น คร่าวๆ เขาสั่งมาแต่ไสหินนี่ พวกหินพวกปูนพวกทรายนี่ ฟากพู้นบ่
มันเบิดบ่อันนี้นะมันมันเบิดบ่
เออ เพราะว่าร้านขาย อั่น อุปกรณ์ก่อสร้างนี่ อยู่แถวนี้บ่มีเนาะ
อ่ามีมันเบิด
หายาก ให้รวยซะก่อนจึงสิ อั่น ถูกรางวัลที่หนึ่งซะก่อนจึงสิมาเปิด <laughs> เปิดขายอั่น
เอ๊ะอันนั้นอยู่เซอ
อุปกรณ์ก่อสร้าง
เฮ็ดเวียกอยู่เซอ
พู้นเราอยู่ อั่น เราอยู่ทางปากช่องพู้น
โอ้
ทางหนองบัวท่า เคยได้ยินอยู่บ่
เออเคยไป
เออ
เคยลงไปอยู่ ไปฮอดวัดภูจำปาสักก็เคยไป
เออ บ่ได้นี่ปากช่องละหาน้ำนี่แหละ
เออปากซองหาน้ำเคยไป
เออ
ขนาดปากซองก็ยังเคยเข้า
เออ อาอยู่เท่านั้นล่ะ
อืมเพิ่นกินเส้นร้อนเนาะ
พู้น
เพิ่นค่ะ
แม่น ของเราเส้นหมี่ เว้าหลายจนแม่ค้าลืมแล้ว
อืม
<laughs>
ซาซาดียานยานมาให้คิดนะ
เออ
ยานมาให้คิด
เกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่
ยังหากไปได้สามมื้อ
เออ อันนี้มัน อั่น สุกแหน่บ่แหน่ก็เลยหยุดซะ
เออ
เกี่ยวได้หน่อยหนึ่งแล้วก็หยุด
อันนี้หันลูกเข้าหน้าท้องเลยลงไปเกี่ยวอ่ะมันบ่เป็นตารถลงดูด
นี่ก็เกี่ยวนานั่นแหละ
หน้า หน้าบ้านเลยไม่แต่รถ
อั่นข้าวอันนี้คือกันนั่นแหล้ว
แม่เอาลงดูดเอา อืม
แต่ว่าพากันเกี่ยวเอา อย่างน้ำจมจมอยู่เพียงหัวเข่าพี้
<laughs> แล้วลงเกี่ยว้ลงเกี่ยวอยู่บ่เลย
โอ ยว่ะ เกี่ยวแหละ <laughs> บ่เกี่ยวไผสิเกี่ยวน้อ
อืม
หาคน อั่น ไปเกี่ยวให้ก็บ่มี
อืม
เออ จ้างวันละสองร้อยบาทก็บ่มีผู้ใดไป
เดี๋ยวอึดได้บ้านเฮาค่ะ
เนาะ
อึดอึด
ป๊าด จะว่าหาคนเกี่ยวข้าวก็ยาก
บ้านเฮา
ไผก็บ่อยากเกี่ยวเนาะ
วัน
ไผก็อยากสบายแล้ว มีแต่ใช้
วัน
ใช้รถดูดเอาโลด
วันละแสนห้าก็ยังก็ยังบ่มี
ก็ส่ำแสนห้านั่นแหละสองร้อย
อืม
ถ้าใจฟางเอาแล้วเอาโลดนะ
แล้วมันหกสิบปลายเนาะ
โลด
เออหกสิบ
อืม
เจ้าไปเฮ็ด
สี่หกสิบห้า
เจ้าบ่เฮ็ดไอ้ฟางก็เฮ็ดแต่เข้าออกงอก
ก็สามแสนห้า
มันเอาน้ำมาเตะเข้าเข้า
ไป เดี๋ยวไปนั่งรอรับประทานดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าไปเฮ็ด เจ้าเฮ็ดบาป
ถ้ากินเผอให้แม่ค้าเพิ่น
<laughs> รอถ่ายจักหน่อยเด้อ
อ่า
ไม่รู้
เฮ็ดซะก่อนเนาะ นี่
แค่มาเขาไปทำงาน ไปไม่ใช่
นี่เป็นบริเวณลานเพิ่นเด้อพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะ มา
ไอ้เชิดแล้วประคา
มา
นี่
ในเฮือนเรากู
แล้ว
ขนาด
มือหัน
อืม
เส้นหมี่ อ่ากินเผอพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
กันได้กินอะไรกินน้ำบักท้องกันบักท้องดี
มากินเผออยู่ร้าน
มันสี่โมงมันไปโลกบักทอง
บ้านหยังเกาะ บ้านท่าบ่อ
เอาอยู่เฮือนบ่
บ้านท่าบ่อ
เส้นร้อนน้ำตก
ยังจันเหมือน
บ่
อืม
ราคาพาถึงนี้
จักหน่อยแล้วเฮ็ดให้อีกถุงหนึ่งเด้อ สิเอาเมือเรือนน่ะ เอาเส้นเผอ แม่น
กินแล้วก็เนี่ย
เบิ่งมันลงเฟซ
จักหน่อยไง
ถ้ามันลงเฟซจังไปซื้อมันบ่ลงเฟซบ่ไป
อุ๊ย มาพี่น้อง
กินหมูเพิ่นใจตู้
กินนำกัน เอาน้ำมาดูข้อยอยากกินน้ำ
อันนี้มันคั่วแล้วเฮาเบิ่งเอาโลด
น้ำกินแต่บัดนี้
กูบ่ได้คอยซื้อดอกเดี๋ยวนี้มีแต่ลูกซื้อมันกินก็ได้
แม่นบ่
มันมีคนนี่นี่มี
เขาซื้อก็ซื้อเอาแต่ซีนมัน
น้ำกินบ่อยกันนี่นะ
น้ำกินบ่นี่
เอาก็บ่มัก มักดูคางมันหันตีนมันหัน
อู้
อืมกินกันแล้วมันมันเลยเอามา
สมเลย เปิดกันเป็น
เมื่อกี้น้องเพิ่นเปิดเพลงอั่นฝรั่งเพิ่นก็เลยหยุดไว้จักหน่อย
เออ จับแล้วนะเข่านี่นะจับ
กลัวติดลิขสิทธิ์นะฮะ
เข่าจ้ำน้ำมันแหละกินแซ่บมันเสีย
มันจ้ำมันมันสาธุแล้วมึงไปถือบนเฮือนจ้ำ
มา เปลี่ยนบรรยากาศเด้อมื้อนี้กินเผอแบบ
แล้วไปถือเฮือนยุบแล้วมึงเว้น
กินเข้าไปแซ่บแล้วเสียวบ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้ว
เอา กะปิมา
บ้าแล้วแล้ว ยังบ่แล้วนะกินอันนั้นแล้วเลยไปตักน้ำใส่ถ้วยมาจ้ำอีก
เออ
จ้ำอีกมันน่ะเสียวเนาะว่ะมันน่ะหัวควันกันอยู่นั่นมันน่ะเสียวมันก็มันน่ะเสียวมันกินแล้ว
ไม่ใส่มะนาวส้ม
เฮาก็บ่กล้าอันนั้นแหละเนาะมันแล้ว
บ่กล้าเว้ากับมัน
งาม
บ่กล้าเว้าแหละ
น้ำไหล
ไปมัน ไป
มา
เพื่อน
ของัด
เพื่อนหนึ่งหันเพื่อนต่ำเนาะ
เผอสักบาดพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
มีลูกสาวสามคนสามป่องจบ
นอน
กินข้าวแต่อยู่นา
จบเข้าไปบายลูกบายแก้ไปตั้งบ้าน
แต่ละมื้อแต่ละมื้อกินแต่อยู่นา มื้อนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่ เอ้ย มากินเผออยู่อั่น
อืมเรื่องเป็นอันนั้นเดี๋ยวนี้คือเจริญระบบไปว่า
ใกล้ใกล้บ้านอั่น
ก็เจริญก็ยันบ่ปะประเพณีเขา
บ่าวน้ำนี่เด้อพี่น้อง
เขาป้าแล้วป้า
อยู่เมืองนองยังบ่ได้ปะ
เมืองลงซานนี่แหละเมืองบกเมือง
เมืองนองแขวงสะหวันเนี่ยยังบ่ได้ปะ
รอบที่สองบ่
เมืองบ่ป้าอยู่
เออ
รอบนั้นเราซื้อมากินอยู่บ้านเนาะ
คือมึงเว้าเลย บ่ได้จบเมืองนอง ก็เจ้าเฮ็ดกระบังไว้คืออันนี้นะครับ ตัดกระบังไม้ซำนี้แล้วเขาก็ผูกเชือก เฮ็ดคือสากกระเบื้อนี่คือจะคือเพิ่นก็ย้อนเชือกไว้ในกองนะ
โอเคนะ
เอาไปแล้วเขาก็ดึงเชือกอันนั้นดังปุ๊บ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 
ถ้าทุกคนมาเดี๋ยวสิพามากินอยู่ อยู่ร้านอั่น
เขาก็ลงมา
เพิ่นอยู่นี่เนาะ
บัดนี้ก็ไปตอนแรกแนวหนึ่งนี่ได้ ขึ้นไปแล้วเป็นลูกสาวเขานั่งอยู่ไปหอมแก้มมาได้เดี๋ยว หอมแก้มแม่ก็ตบมือพื้อผ้าดีใจแหละ
มีในครัวบ่เอ้ย
เออนี่ก็บ่กล้าหอมแก้มนะเนาะบ่เคย หลานมาหอมแม่ หอมหอมไม่ดี
อยู่เสโปนเมืองพีนนี่จก จกคือมึงเว้าถือก็ใช้ใบนะฮะ คันบายแล้วเขาบายเบิ่งมือเขาแล้วเขาถาม
นอนก็ได้เด้อเสียงบ่ได้เห็นหยังผิดผีเขาอะ
เออ อันนี้คือการจกเอาแล้วไปนอนอยู่ผู้ผู้
ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะ
ผิดผีเขา
บ้านนี้บ้านบ้านพ่อท่านผู้ไปนอน นอนสองคนเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังกับเขาดอกเขา
เพื่อน
เขาว่าปิดผีเขา
เพื่อนเพื่อนเท่านั้นล่ะมีเมียเจ็ดคน ปุ๊บเพื่อนไว้ในซ้ำห้องแขก เจ็ดคนนั่นขั้นกันแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องของมันของมันได้ มื้อนี้คือมึงนี่จะเข้านอนนำผู้นี้
เดี๋ยวเป็นมะนาวสด บ่บ่
สี่โมงแลงนี่ก็เอาประแพไปพาดไว้อยู่ในคืน มันเห็นก็ดีใจแล้วไปอาบน้ำอาบหยังแล้ว
บ่บ่เฮ็ดให้มันทรมานแล้วกูนี่ว่าซื่อแล้ว
ทำมาแมลงนอนห้องนั่นแหละผัว
นี่ ปรุงแล้วพี่น้อง
แต่เมียสองกูยังบ่เอาดอกกูจะรำคาญ
สีสันน่ากินมาก
อืมสีสันน่ากินมากเลย
แต่เมียผู้เดียวมันด่ามาได้มากก็จนหมู่
หรือว่าเราไม่กินนานแล้ว
มันไปสองสามอีกมันสิเฮ็ดจังได
แห้งเต็กเขา
เราไม่ได้
โย
สามคนสาม
กิน
มันสิบ่เละเหรอ
เอ๊ะจะไปรีใส่
จากมื้อเอ้ยพอเดือนแล้วบ่
เจ็ดคนแห้งเต็กบักเขาสาม
เจ็บ
หืม
จะไปอยู่ใส่โอ้ตาย
จักสิได้กินข้าวหรือบ่คันมันขึ้นบ่ท่า
ผู้เด็กก็ยังลูก
จะมาอีกตัวเขาเดือดเลยทุกคนเลย
โอ้ย
เนาะ ประมาณอาทิตย์
ยังว่า
โอ้ฮีดเขาเป็นแนวนั้น
สองอาทิตย์น่ะ
อันผู้เอาฮอดสองฮอดสามนั่นก็เก่งเติบอยู่ มันเบิ่นเฮานี่ก็มีอยู่ บักแอห้องเพลงแอเท่าเทศน่ะก็สองมันเอาสิไข่ผู้หนึง มันเบิ่นผู้หนึง
นี่กับปีนั้น
ก็ใกล้ตายนั่นแหละมันก็ได้
เข้ามากับปีนั้น
เนาะยามเฮ็ดเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้เนี่ยมื้อนี้นี่เกี่ยวนำเมียผู้นี้มื้ออื่นไปเกี่ยวนำเมียผู้นั้น
อืม
อืม
เมียบ่ได้มาหากัน ทางลูกมันมา ลูกกับลูกก็ไปหากัน อันนั้นล่ะเฮาว่าป้าหมู่ก็ว่าคักว่าเฮาสิว่าทรมาน ฉันลิ้นจะลิ้นอยู่ให้เอานะเฮ้ย
คนมักก็คือกัน
อืม
เฮ็ดทรมานแต่เจ้าของ
ผักมักพริก
ลูกเมียเฮาผู้เดียวเฮาก็ยังเลี้ยงบ่กุ้มแล้ว สิได้บักนั้นจะได้เงินอีนี่จะได้เงินว้ายอีนั่นจะได้รถบักนี้จะได้รถเอามาแต่ที่ใด ก็ลูกสองแม่มันสิจักคนบาด <laughs> ก็ไปแปดแม่คือมึงเว้ามันโอ้ยมันบ่จำแม่มดแดงพุ่นบ่
บ่ได้เขาก็บ่ได้รู้หลายแม่
เผ็ดว่ะ
กินเขาก็บ่ได้กินคือเจ้าได เจ้าแล้วกินมันกินฟุ่มเฟือยโพดมีแต่แนวแซ่บๆ
บัดมันอยากก็คักต้มน้ำร้อนละลาย
เผ็ดแล้ว
ต้มแล้วมันก็ทอกเก็ดห้วยก็จกเอาเข้ามามือเช้าเช้าแล้วก็เอาเข้าโลด
เจอ หากมักพริกเนี่ย ลูกหนึ่งเต็มๆ
บาดกูสิอิ่มแฮงแหละกูอิ่มอันนี้
ตัวเช้านี่กูกูเอานำบ่ได้
ไปพ่อผู้สาวผู้สาวชวนไปอาบน้ำ อาบน้ำก็เป็นห้วยน้ำเขามาใส่มาหยิบน้ำมือเช้า
อือฮึ
แล้วบ่ลงโตนท่วมกูโตนท่วมกูมันมันเอาไปให้จุ่มมาเสร็จนั่นล่ะว่า
เออ
มันหลุดขี้ขี้ตัวนี้ก็กูที่บ่ไหว
โอ้แบบนั้นก็มีบ่เนาะ
เอาแนว ถ้าแต่เฮาละอาบปุกสบู่จบเจือเบิ่งมันบ่โหเอาไปแพ้นั้นมาจุ่มเช็ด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 
มันหนาวบ่รู้จังได๋เนาะ
มันหีบแนวนั้น
โอ้บ่ที่ใต้ดับนะแต่มันยากเพราะว่ากระโดด
หีบ
ว่าอยู่แถวอัน เมืองพีนเซโปนบ่ได้เว้าได้นั่น
อารมณ์
เฮ็ดให้
ได้ผู้สาวมาน่ะย่างลงน้ำนู่นเลย
อืม
ชินหาเดิมแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นแกว่งฟึ่งขึ้นตะพังโลดน้ำก็น้ำใสโอ้ย
เผ็ดหมกพริก
เออน้ำสองสามว่าช่องลงไปก็เห็นลงมากี่หิน เขาก็บ่ได้ชวนอาบเป็นหมู่เป็นฝูงอยู่ทั้งหญิงทั้งชายบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำเขาก็บ่ได้ว่ากันนั่นแหละ
มันจะอาบน้ำได้เนาะ
อืม
แต่คือห้าอาบน้ำแต่เก้าอะเด้
คนเฮาจังหวัดตะเกา
ห้าลงอาบเตะแต่เก้าคือกันเลย
ผู้เฒ่าได้เฮานี่มักสิหำเอามืองุ้มมักสิหำลงอาบน้ำลง ท่านเขาก็บ่เว้ากรรมผู้หญิงกรรมผู้ชายแหละกรรมผู้หญิงกรรมผู้ชายมีอยู่สามกรรม กรรมหยัง กรรมพ่อกรรมแม่เนี่ยเกิดออกมาเนี่ยบ่ได้เลี้ยง สองกรรมที่สองเด้อกรรมที่สองมันไปเอาเมียแล้วกรรมนมเมีย
จำจำ
กรรมที่สามกรรมหำลงอาบน้ำมันแม่นละสามกรรมเขาว่าพวกเอ็มซีได้พวกบ่เป็นเอ็มซีน่ะแนวนึง
เดี๋ยวนี้หายากกันได้คนลงอาบน้ำเซ แคมเซก็ได้ได้ขึ้นมาอาบอยู่เฮือน
เออ
หืม
เปิดดีแค่นั้นแยกก็หรือว่า
ไปเลย เอาเอา
ไปยังไปยัง
แยกโลด จะปรุงเฮาแต่นั้นนำเหรอ
แต่ก็มีเอาแล้ว บักนิดมานำมา
ไปหาลุง
เออ
ลุงลุง
ก็เขาบอกก็ไปเอาอันนี้ก่อนจะเอา
นี่แค่กิโลหน้าได้ดีเนาะ
มันไม่ได้
อืม
อันนั้นก็
มื้อนั้นก็
ปลาถูกเผ็ดมัน
งกได้งูตัวใหญ่มาต้มแล้วว่าบ่มีไผกิน
ช่องละลงก็ไม่ลงป่านะ
อืมลูกแต่เฮาตำกัน
อืม
บ่มี
เออ
ลงเนาะข้าวมันก็ลง
ไผกินนั่นก็ได้
เขามือเขาคั่วหมู
เออมีผม ตอนน้ำหลัง
ทั้งป่าไส้จะได้ละ
น้ำล้างเขาต้ม
บ่
ทั้งป่าทั้งกุ้งก็พอได้อยู่
กินเขาต้มจนเปื่อยอะไรหรอ
มันลงลง
อัน
อืม
แบบนี้ที่น่าแต่ประทันคุณนึง
นั้นกันช่องละชมโพด กูบ่มัก ใส่ชมธรรมดา
ป่าเซ่ก็ไม่ลงคือแล้วจังมีบ่มี
อันเห็นแต่ประทันมันของลงเลย
วานนี้กูไปกินอยู่ค่ายสิบแปด ทับปีละสิบเถื่อเลย
อืม
มีอยู่สามโลสี่โล
อืม
ต้มก็บ่หมดเอามาถ้วยเดียวนึงก็บ่หมดคนสามสี่คนเมา
อืม
เผ็ด
ไปแล้วก็นั่งอยู่หันบัก
ง่วงอยู่ที่ใด
เปิดท้อง
นั่งอยู่หันหมอแก้วละมอนกับเมียปะหมอสังกับเมียปะ
อืม ไม่ไหว เผ็ดน้ำผักอันนี้ละ
แล้วชีย้อนเมียกำลังสิปะเท่าแล้วชีย้อนก็จนบำนาญ
บัวละพา
อืม
โอ้
มีแต่เมียปะ
โอ้ว่าตายโลดบาดนี้เห็นมาโฮมกัน
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจังเมีย
เบิ่นบ่
เดี๋ยวเขาอยากได้ผู้ใหม่
อ่ะก็ส่วนหนึ่ง
คือกันกับผู้ชายปะเมียนั่นแหละอยากได้ผู้ใหม่
เดี๋ยวเอาอีกส่วนหนึ่งนะพี่น้อง
ไปแล้วแล้วพี่ขาดเอ็ดล่ะ
จะเสียบ่
เออใส่
เขายังเขากินบ่เบิด
เซอร์มันเต็มใส่เซอร์มันเต็มแบบเอาเทศนะ ใส่ใส่ประเทศชื่อเลยลูก
กูให้เมียกูปะมันคือบ่ปะ
เซอร์มันเต็มเลยเด้อ เต็มมันกระโดดเลย
กูมันบ่อยากปะ
ปรุงไป
ปะก็บ่ปะ
อืม
ปะ
ปรุงไปปรุงมาลงความมันเค็ม
วันนี้เจ้าบ่หนีข่อยหนี
บ่
เมียบักสังน่ะคือกันแหละเจ้าป้าป้าข่อยบ่หนี
หนีกูนี้
บ่หนีข่อยหนีว่านอนหอบกรุงเทพพุ้น
เออ
อ่า โตไปสิอยู่เฝ้าเฮือนกับแม่เฒ่า
หนี จำ จำเป็นได้หนี
โตไปอยู่เฮือนกับแม่เฒ่าอยู่ตัวเองว่าหนีแม่เจ้าน่ะหาเรื่องใส่แม่เฒ่าเด้อ หนีป่าใดเจ้าน่ะเฮ็ดได้
คนเฮานี่ก็ต่าง
อ้าว วัดเวิร์นน่ะบ่อึดหลายคนเป็นแบบนั้น
เออสังคมเขานั้น
ถ้าเขาบ่มักแล้วเขาไปโลด แล้วแต่เจ้า
เป็นบักเล่กับเมียมันละห้องละแหงกันอยู่หันอยู่ในเบิดกันแล้วนี่ไง บักเล่ก็เกือบปะเมีย
เออ
ละห้องละแหงกัน เอาเองแต่ว่า
เล่มันจะมีปัญหา
ที่ผัว จนมือว่ามีผัวมันก็
มาเรียนเลิก
คือว่ามันกินยา
มันบักเล่มัน ก็สิคือกูเลยบักเล่
บักเล่ก็ยันคือนิสัยอีกกลุ่มก็เป็นท่าน้อง
บ่
ที่นั่นก็เอาใจตัวเองได้อีกกลุ่ม
บักเล่มันก็สิคือใจกูนี่แหละมันบ่มักเมียมัน ด้านนั้นการจะตั้งมัน เมียบ่ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไปร่วมมันเป็นมักผักอันนั้นเป็นผักผัก
มีเพชรปานเลยเด้อ
บักเล่มันก็บ่เข้า
อืม
เด้ แต่แต่ข้ามันละห้องละแห้งมาเนี่ยมันบ่เฮ็ดหมดเวียกแล้ว แต่ปลายทำนี่มันก็ไปแล้ว
เอา
คิดเห็น
นั่น
กูละคำบ่แล้วมันเมื่อแต่ละมื้อแต่เก่ามันเฮ็ด
เผ็ดบ่ล่ะ
นั่นเวียกอันเขาอัดเทมมันนั้นยาปะไอ้เมียมันเฮ็ดบัดนี้
เป็นไดเจ้า
ถ้ามันบ่ให้เมียมันเฮ็ดแล้วเมียมันไป
ซื้อมาให้แม่ถุงหนึ่ง เพราะว่า
ไป
พ่อบ่กินเนาะ
อ่าไม่ใช่ว่าการจะตั้ง
แล้วป้าพรมักบ่
อืมนั่นนะ
มันอารมณ์มันนานบ่
อิหยัง
แต่ว่าไปร่วมมันน่ะบ่มักแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวเบอร์ปานำสิขออนุญาตแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิกินเผลอแล้วก็สิกลับ
ของการบ่อยู่เฮือน
ลงไปรื้อ ข้าวหน่อยหนึ่ง พอเราจะลงไป
อารมณ์มาเข้า
มันอยู่ในนั้น
ว่ะ โอเค ลงไปหามัดข้าวเนาะ อยู่นา อ่ะ <coughs> เพิ่นสิไป ซื้อหัวอาหารไก่ ส่วนบ่เอื้อก็ ลงนามัดข้าว ไปแล้ว
มันบ่แม่นน้อยๆแล้วบักเล่กับเพื่อนมันลังบักใหญ่
สบายดี
เห็นแล้วบ่เพื่อน
สวัสดี
เสียง
นะ
จะเฮ็ด